ล้างรถ 490 บาททำอะไรบ้าง บอกเลยว่าถูกใจสายล้างรถแน่นอน ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการถอดล้อ จากนั้นทำการฉีดสลายคราบ และฉีดโฟมลงไปให้ทั่ว ใช้แปรง detailing นะครับทำความสะอาดโช้คและซอกต่างๆ ใช้แปรงขัดตามซุ้มล้อให้ครบทั้งหมด 4 ล้อ ข้อดีของการล้างถอดล้อแบบนี้นะครับ จะทำให้ทำความสะอาดตามซอกต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง พอทำความสะอาดทั้งหมด 4 ล้อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะมาล้างช่วงล่างกันต่อนะครับทำการขัดตามซอกต่างๆของช่วงล่าง และใช้น้ำแรงดันฉีดให้เรียบร้อย ในส่วนล้อแม็กเราทำการฉีดสลายคราบ ฉีดโฟมทำความสะอาดตามรูน็อตตามซอกต่างๆของตัวแม็กทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้เรียบร้อยเลย พอทำความสะอาดช่วงล่างและล้อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทำความสะอาดภายนอกของตัวรถกันนะครับ น้ำแรงดันฉีดคราบดินคราบทรายต่างๆ ออก ฉีดโฟมให้ทั่วตัวรถเลย ผมเลือกใช้เป็นถุงมือขนแกะนะครับในการทำความสะอาดตัวรถ ข้อดีของการใช้ถุงมือขนแกะ จะไม่ทำให้เกิดรอยขนแมว และถนอมสีของตัวรถนะครับ หลังจากล้างภายนอกเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาลงน้ำยาเคลือบช่วงล่างให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาเคลือบเงานะครับ จะทำให้ช่วงล่างกลับมาเงาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต่อกันที่ภายในของตัวรถกันนะครับทำการดูดฝุ่นที่พื้นรถตามซอกเบาะจุดต่างๆของตัวรถ และรถลูกค้าท่านใดที่มีกลิ่นอับนะครับ หรือต้องการฆ่าเชื้อโรคภายในรถนะครับ ทางร้านก็มีบริการอบโอโซนให้ฟรี เพียงแค่คุณลูกค้านะครับ แจ้งน้องๆพนักงานที่ร้านได้เลยครับ คันนี้ก็จะมีโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับ เป็นการเคลือบสีที่ร้านใช้เป็นเครื่องขัดลม DA นะครับทำให้สีรถเงาฉ่ำแบบนี้เลย ผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เผื่อใครมีคำถามนะครับ ล้างแบบนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับคราบสิ่งสกปรกต่างๆ และต้องจองคิวไหม ต้องจองคิวนะครับ สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาสอบถามได้เลยนะครับ ทางร้านมีห้องแอร์บริการสามารถนั่งรอนอนรอได้เลยครับ ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น สำหรับใครที่รับชมจนจบขอบคุณมากๆเลยนะครับ